มันปรุงแต่งเต็มที่เลยมันทำหน้าที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่เลย แต่ไม่มีเราไปถือครองว่าเราเป็นผู้รู้เราเป็นผู้คิดเราเป็นผู้เข้าใจหรือเราเป็นผู้สงสัยถ้าไม่มีเราไปยุ่งในธรรมชาตินี้แล้ว จิตจะไม่เกิด มันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าโพล่งในธรรมขึ้นมาตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย ใครสามารถแจ้งในธรรมได้ตั้งแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้นสี่ดีทั้งนั้น นี่คือเป้าหมายของการพูดธรรมะแต่ละครั้งพูดเพื่อให้พวกเราบรรลุธรรม ไม่ได้พูดเพื่อให้พวกเรามายึดมาติดในภาษาที่พูดนี้นะ มายึดในติดในหลัก ของศีลสมาธิปัญญาก็ไม่ได้ เพราะยึดอะไรไม่ได้เลยนะ พูดให้เข้าใจ ยึดอะไรเมื่อไหร่ก็เกิดแม้แต่คำว่าบุญคำว่าบาปก็ยึดไม่ได้เพราะมันเป็นเพียงสิ่งสมมุติ สอนให้โลกมนุษย์ได้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นที่อยู่ของสัตว์ผู้ยังหลงอยู่ ความสุขความทุกข์เป็นเรื่องของสัตว์ผู้ยังหลงอยู่ อยากได้แต่สุขแต่ไม่อยากได้ทุกข์ มันก็เลยไปเกิดในสุคติ